เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ Easy เช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาสอนทำแอนิเมชันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ ทำแอนิเมชัน ไป กดตรงบวกนี้ครับปุ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อแอนิเมชันของคุณนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า อืม วี เอส แล้วกันนะครับ ไหนวะ V อยู่ไหนวะ V S versus หรือว่า versus นะครับ ผมขอวางตรงนี้กันเป็นคนที่มัน สร้างโปรเจกต์ไปได้เลยหรือคุณจะเลือกพื้นหลังก็ได้นะ ตึ๊ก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  จากนั้นนะครับให้คุณ คุณวาดได้เลยนะครับ วาดตามผม หรือว่าวาดตามใจคุณก็ได้นะครับผมจะวาดอะไรให้ดูครับ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วคุณก็สามารถก๊อปมัน ไปวางไว้ได้นะครับนี่ นี่ครับจะมีอันที่สอง อันที่สามแล้วก็อันที่สี่นะครับอันที่ห้าเลยดีกว่า นี่ครับ นี่คุณจะคุณจะสร้างเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณนะครับ จะรู้ก็คือผมจะสร้างให้ดูนะครับผมจะสอนทำไปในเวลาเดียวกันด้วย โอเคพอมาถึงจุดนี้นะครับคุณก็ ถ้าเกิดคุณจะวาด stickman คุณก็สามารถปรับขึ้นก็ได้นะครับ นี่ปรับขึ้นให้มันใหญ่หน่อย แต่คุณก็ต้องซูมด้วยนะครับเพราะว่ามันวาดง่ายเนาะ ถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆมันจะวาดง่ายนี่ซูมละ นี่ครับ นี่ผมมีแค่สี่สิบห้านะผมจะเอาไปถึงห้าสิบสี่นะครับ ฝึบ นี่ครับถึงละ ก็วางไปได้เลยนะครับ แล้วก็ ปรับให้มันเป็นเจ็ดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับตามใจคุณที่มันเป็นเส้นเล็กๆผมปรับเป็นเจ็ดแล้วกัน อ่ะเดี๋ยววาดผิด อีกแล้ว ดึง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 นี่นะครับ คุณจะสามารถปรับสีก็ได้นะครับอืม นี่นะครับคุณจะสามารถปรับให้ตัวละครมันวาร์ปได้ก็ได้ นี่ครับ อันนี้คือตัวละครสีฟ้านะแต่ว่าผมวาดเป็นสีดำเพื่อ versus เย้ สีฟ้าไอ้ฟ้าอยู่ไหนนี่ไงไอ้ฟ้าผมเคยสร้างแล้วนะครับ อุ้ยผมก็จะออกหาพ่อ เดี๋ยวไอ้สีฟ้ากูนี่ไงไอ้สีฟ้า สิบสอง frame rate นะครับ
สัมผัสบทสรุปมหากาพย์สุดยิ่งใหญ่
โอ้ย แม่ง กลับเข้ามาละ โฆษณาเวนเลย นะครับให้คุณวาดรูปร่างตัวละครได้เลยหรือว่าคุณจะ ซูมก่อนก็ได้นะครับ จะได้ easy ขึ้นนะ แต่ว่าผมจะเลือกที่จะซูม เพราะว่ามันจะ easy นะครับ นี่ครับ ผมปรับให้ดำมันชนะฟ้าทุกชนะทุกตัวเลยนะครับ เดี๋ยวปรับสีเพื่อ ผมก็จะปรับให้มันถึงห้าสิบสี่นะครับแล้วก็ปรับหัวเข้าไป แล้วก็ปรับให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดพิกเซล นี่นะครับ นี่นะครับคุณก็จะสามารถปรับอะไรได้แล้วนะ แบบหนึ่งเฟรมนี่ครับหนึ่งร้อยก็ได้นะครับปุ่ม นี่ครับผมจะไม่ปรับเป็นหนึ่งร้อยครับผมจะปรับแค่ สี่สิบห้าพอ นี่ครับ ผมก็จะคัดลอกอันที่แล้วมาใส่นะครับเพราะว่า มันไม่ดีอะเออ คัดลอกอันที่แล้วมาใส่ปึ๊บ ประมาณนี้เออไม่ใช่นี่หว่าลบก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บ ปรับ แล้วก็ปรับค่ะครับปึ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วคุณลบขาวฟ้านะครับ ถ้าเกิดคุณจะขยับเป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณใช้ยางลบนะครับ ยางลบนี่ มันก็สามารถลบได้ตามใจเลยนะครับ จากนั้น ก็ลบฟุตบอลไปด้วยนี่คือ ผมจะลบฟุตบอลไปด้วยนะครับตามแอนิเมชันที่คุณอยากจะทำเลยเออ อุ้ยทำไมมันโคตรเยอะเลยวะช่างมัน ปรับลงมาได้เว้ย จิตพลิก ฟึ่ม นี่ครับผมจะปรับให้ดำแพ้ไอ้ฟ้านะครับ ตามนี้ ฟึบ ปรับให้มันประมาณ สี่สิบห้านะครับไม่ ก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คัดลอกอันนี้มา แล้วก็มาใส่นะครับ แล้วก็ลบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ easy แล้วก็ปรับไปต่อครับปรับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงดำนะครับ ผมขอดูภาพหน่อยนี่ครับถึง ก็จะ ก๊อป จากนั้นผมก็นำมาวางครับปึ๊บประมาณนี้ นะ นะครับผม รอให้เรา อืม เปิดไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหัวไอ้ดำเนาะ นี่ แล้วก็ใส่ต่อไป แล้วก็ลบเดิม ตามสไตล์คนนะครับ แล้วก็ ดำ ฟึ่ม นี่ครับ แล้วก็ถึงอันพ่ายแพ้ของดำแล้วนะครับ ผมจะไม่วาดใหม่แล้ว ไอ้ first one เนี่ยมันวาดยากครับ โอเค easy จากนั้นดำก็ต้องล้มนะครับ ชื่อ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  โอเคผมผมก็จะมาช่วยดำสักหน่อยนะครับ นี่ครับเจ็ดประมาณเจ็ดนะครับ นี่ ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย นึง ทุกจะลดทำไมวะเมื่อกี้ ก็จะเพิ่มหัวเข้ามาครับห้าสิบห้าสี่ หัวมันใหญ่นะครับ ปึ๊บนี่ จากนั้นมันก็โอ้ยสีฟ้าเหรอปึ๊บ ปิดนะครับ ผมขอปรับให้มันเป็นสีดำก่อน ชึ่ง ก็ปรับให้มันเล็กนะครับเหลือแค่ประมาณ เจ็ดพิกเซล นี่นะครับ แล้วก็ ไป yes ลบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไฟมันยังลบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลบรูปวันแป๊บ แล้วก็ ลบไอ้ดำด้วยนะครับเพราะไอ้ดำไม่สำคัญ และไอ้ดำมันเวอร์ชันที่มันยืนอยู่ไม่สำคัญละ แล้วก็ล้มลงมานอนนะครับ ฝึก แล้วก็นอนนะครับ แต่ต้องวาดหัวก่อนนะเออ มันแขนไม่ได้ว่าหัวของมันต้องมีว่ะหัว ชิบ ปึ๊บปึ๊บ ได้ละ หัวฟึม โอเค เดี๋ยวผมปรับให้มันเหลือเจ็ดพิกเซลก่อน นี่ครับแล้วมันก็จะนอนประมาณนี้เลยครับ เสื้อ ถ้านอนมันก็จะแปลกๆนะครับเพราะว่าเราวาดมันเคยเป็น ซูมเข้าไปหน่อยละกัน ให้พระให้มันสวยหน่อย เออ อือฮือ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงวาดยากเกินเดี๋ยว ขอลบ แป๊บนึง จิบ เฮือ ตายเลย ฟึบ ฟึบ แป๊บนึงนะ เฮือ ทีเดียว นี่นะครับ เนี่ยผมก็จะว่านี่ เฮือ นี่มันก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะเอียงหน่อยนะครับ เพราะมันมีสีขาว โอเค ผมจะลบ ปึ๊บ ลบ ปึ๊บ ลบ จะเป็นประมาณ กี่อันวะเนี่ยสิบสองเลยเหรอ อ่ะงั้นไม่เป็นไร ปึ๊บ ลบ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  นี่ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเฮือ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  สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บาย